มาฟังกันเลยนะคะว่า ชาวราศีสิงห์จะมีอะไรเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะจิราจะมาพยากรณ์คนราศีสิงห์ค่ะ ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2564 ราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดในช่วงของวันที่ 16 สิงหาคม จนถึงวันที่ 16 กันยายน หรือผู้ที่เคยไปผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เราจะเห็นว่าเมื่อเดือนกรกฎาคมชาวราศีสิงห์ได้พักผ่อนค่ะ แต่พอมาถึงเดือนสิงหาคม ช่วงต้นเดือนเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์เริ่มรู้สึกว่าปัญหามากมายนะคะ มารุมมาตุ้มที่ลัคนา ก็หมายถึงมารุมมาตุ้มที่ ตัวเอง เยอะแยะมากมายไปหมดเลย มีเรื่องอะไรบ้างคะ มีเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเรื่องสังคมคนรอบข้างที่เกี่ยวกับการงานมาเกี่ยวข้อง เรื่องภายในครอบครัวนะคะ อย่างเช่น เครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือ อาจจะเป็นตู้เย็นเสีย เตาแก๊สเสีย หม้อหุงข้าวพัง อะไรประมาณนี้ก็ประดังประเดเข้ามาอยู่ในคนราศีสิงห์เหมือนกันค่ะ โอเค พอเกิดเรื่องมากมายก่ายกองอย่างนั้น ชาวราศีสิงห์ก็ยังพักผ่อนอยู่ที่บ้านได้ แต่มีการประสานงานด้วยการใช้โทรศัพท์ มีการประสานงานด้วยวิธีสื่อสารกันนะคะ โดยใช้เทคโนโลยี แต่ พอมาถึงประมาณวันที่ 17 สิงหาคม ชาวราศีสิงห์อยู่เฉยๆไม่ได้แล้วค่ะ ต้องกระโดดลงมาแล้วค่ะ ต้องมาบริหารเองแล้วค่ะ ปล่อยให้พนักงานบริหารให้ไม่ได้แล้วค่ะ ต้องโชว์ตัวแล้ว เพราะว่าช่วงระยะเวลา 10 กลางเดือนเลยนะคะ ช่วงเวลากลางเดือนของสิงหาคมไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะ จะมีเรื่องเครื่องจักรเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องรถเรื่องรามีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ เรื่องเอกสารสัญญา นะคะ เพราะฉะนั้นคนราศีสิงห์อยู่นิ่งเฉยไม่ได้ก็ต้องลงมา ในขณะเดียวกันสิ่งที่จิรามองเห็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ช่วงระยะของเดือนสิงหาคมนี้ คนราศีสิงห์ต้องให้ระวังนะคะ เรื่อง เอกสารสัญญาจะเซ็นจะทำอะไร ต้องดูให้รอบคอบ ไม่งั้นจะมีปัญหาในช่วงหลังๆนะคะ หรือช่วงนี้ระวังสุขภาพโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องในช่องปาก อาจจะปวดฟันนะคะ จากมีการถอนฟันหรืออะไรก็แล้วแต่ และในขณะเดียวกันก็ให้ระวังอุบัติเหตุเรื่อง เครื่องจักรหรือ การขับรถขับราด้วย หมายถึงตัวเจ้าชะตาราศีสิงห์เนี่ยนะคะ ให้ระวัง มันไม่ใช่เฉพาะแต่เครื่องจักรที่มีปัญหา ตัวเจ้าชะตาเองเวลาขับรถหรือ อะไรที่ เกี่ยวกับเครื่องจักรอาจจะมีอันตรายเกี่ยวกับตรงจุดนี้ได้นะคะ ส่วนคนที่ไม่เคย มีคู่มาก่อนก็คือเป็นโสดได้เฮค่ะ มีเกณฑ์ได้เจอคนที่ว่าใช่สำหรับคนคนนั้นนะคะ เป็นคนที่มีบุคลิกดีค่ะ มีเสน่ห์นะคะ แต่เป็นคนเจ้าอารมณ์นิดนึง เอาใจยากหน่อยนะคะ แต่เป็นคนสวยบุคลิกดี พูดจามีเหตุผล เป็นผู้ใหญ่แต่หน้าเด็กนะคะ และก็อาจจะเคยผ่านการสมรสมาแล้วนะคะ แต่ถ้าคนที่เคยมีครอบครัวแล้วก็จีราก็อยากให้มีสตินะคะ ในการที่จะพิจารณาว่าจะทำอะไรลงไปขอให้คิด เยอะๆเลยนะคะ เอาละค่ะ คนราศีสิงห์ไม่มีอะไรมากนอกจากปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ แล้วก็คนราศีสิงห์ที่จีรามองเห็นแล้วสามารถค่ะ ที่จะ แก้ปัญหาตรงนี้ไปได้นะคะจีราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคนราศีสิงห์จะมีการงานที่รุ่งโรจน์ชีวิตครอบครัวที่มีความสุขนะคะ จีราก็ขออวยพรให้เป็นเช่นนั้นนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ